ส้มอยู่ข้างหลังดิ
ดวงดวงเรามันอาจจะดีก็ได้
ส้มก่อนส้มอยู่ข้างอื่น มีคนมาขาย ก็จะมีโจรออกอาละวาด
ยังดีนะเราเอานีออนมา
ใช่นั่งแชร์ได้
จนหนึ่งซ้ายมือ วิ่งมา โอ้โหท่านรอง อีเหี้ยท่านรองกูทำงานอยู่
อย่างนี้หญิงที่นั่นมีเอ็กไม่แพ้
ส่วนมากมันจะมาด้วยรถอะไร
รถสี่ เรียกสองคัน
ใช่เหรอ
ใช่เราเห็นรถสี่
แต่ตอนที่มาปล้นกันนี่ก็ไม่เคย เขาเรียกนะ ก็เข้ามาเลยนะ เข้าแบบโง่ๆเลย ที่อะไรวะ
พี่โจรไม่ต้องลงมาหรอก น่าจะมีโจรไม่ต้องลงมาหรอกมีแต่เด็กใหม่ครับ
ฮะ หืมหืม หืม อืม
พี่เพิ่งเข้ามา เวลาเจอคนใส่หน้ากากอย่างนี้พี่ระวังไว้นะ รู้ไหม
<laughs>
โอเคครับ
อย่าอยู่ตัวนี้คนเดียว
อืม อือฮึ อืมอือ
แล้วเดี๋ยวเขาจะให้พี่นั่งลงเอารู้ไหมวะ
โอเคครับ
อันนี้คือพี่ต้องรอเพื่อนพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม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 ไหนนะเขาทำยังไงนะเขาทำยังไงนะเวลาโดนโจรปล้นเขาทำยังไงนะเขาต้องนั่งยังไงนะไหนลองลองสาธิตให้หัวขาวคนนี้ไหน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 
อ่ะ
ลองนั่งหน่อยสินั่งนะนั่งสินั่ง
พี่จะ พี่จงหนูนะ หนูจะได้ได้คูณสามโอเคปะ
อ่านั่ง นั่ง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 อ่าอืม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 อ
หนูจะได้ตังคูณสามเหมือนนั้นน่ะรอหนูไปกืดเพิ่มแล้วค่อยจดได้ไหม
ืม อ ม <laughs> หนังนี่มันเหลี่ยมนะอืมอืม
ลุกได้ยังอ่ะเมื่อยแล้วอ่ะ
อืมชื่ออะไรนะเราอ่ะหึชื่ออะไรนะ
ชื่อกล้วย
<laughs> อืมถูกตัวเสียด้วยถูกตัวเสียด้วย
วันเที่ยวเสียด้วย ต้องเป็นลุงคนไหนสักคนนี่นะ
<laughs> อื มอันนี้เราเป็นลูกใครนะเราเป็นลูกใครนะลูกใครนะเนี่ย
ลูกป๊าบ๊อบไง
มีมีเบอร์ไหมมีเบอร์ไหมมีเบอร์ปาบ๊อบไหม
ให้หนูโทรหาเหรอ
ไม่ไม่ไม่มีเบอร์ไหมปกติเขาจะบอกว่าลูกปาบ๊อบแล้วมีตามด้วยเบอร์หรือเปล่า
อ๋อกล้วยลูกป๊าบ๊อบสามสี่สี่หนึ่งหนึ่ง
อืม <laughs> ลูกไอ้บ๊อบมันซ่า
อันนี้คืออะไรลุงจะให้หนูเอาสอดติ๊กตอกเหรอ
อ่าโอเคแหมโดนตัวเด็ดเสียด้วย
หนูชอบการแต่งตัวของพี่คนนี้มากเลย
เออ <chuckles> แหม่
ใส่สลงด้วยอ่ะ
โดนตัวเด็ดเสียด้วยโดนตัวเด็ดเสียด้วยแหม่โอเค
อ่า
แล้วปะแล้วแล้วอ่าพี่สาวอีกสองคนอยู่ไหนอ่ะพี่สาวอีกสองคนอยู่ไหนอ่ะหึพี่สาวอีกสองคนอ่ะอยู่หรือเปล่านี่ตอนนี้อยู่หรือเปล่า
อ๋อพี่ที่หนูพี่หนูที่โดนขายอะนะ
ใช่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 เราเราได้โดนขายปะเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนหนูไม่โดนหนูเป็นลูกไม่รักไง
เฮ้ย
ว่าแล้วลุงหนูว่าแล้วฮะหนูนี่มันฉลาดจริงๆหนูจะเรียกพี่หนูไปตอนไหนอ่ะ
<chuckles> อืมทำไมอ่ะห่วงพี่เหรอ
ฮะ
ห่วงพี่เหรอห่วงพี่เหรอ
เปล่าหนูอยากรู้ว่าลุงจะทำยังไงกับพี่หนูอ่ะ
ทำไมกูดูทำไมกูดูเลวจังวะ
ลุงจะทำไงอ่ะ
ไม่กูเอามาทำงานกูไม่ได้เอาทำอะไร
แล้วทำไมลุงถึงให้ป้าตั้งสี่ล้านอ่ะ
กูเอามาทำงานกูไม่ได้เอาทำอะไรเลย อีเด็กพวกนี้นะ โอ้ ตายตาย งั้นเอางี้
เอา
ถ้ามาแล้วถ้ามาแล้วให้โทรมาโอเคปะ เราด้วยเราด้วย
ให้โทรหาลุง
ใช่เรามาด้วยโอเคปะ
อ่ะ ไม่ลุงไม่จ่ายตังค์หนูหนูจะไปทำไมอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวจ่ายให้เดี๋ยวจ่ายให้ถ้าทำงานเสร็จเดี๋ยวจ่ายให้ โอเคปะโอเคปะ
งานอะไรวะเนี่ย ไม่แต่วันนี้ลุงไม่มีให้หนูสักบาทเหรอ
โอ้โห โดนเด็กไถเอานี้ไป
กระเป๋าเจ็ดแปดลุง
เออ เนี่ยไปห้าร้อย โดนเด็กไถอีกนะ
นี่ ฮีฮีห้าร้อยยังว่าซ่อมรถไม่ได้เลยลุ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้โห
ง
เขาก็ซ่อมกันห้าร้อยนี่แหละใครเขาซ่อมกันเยอะ
ขอตั้งหน่อยลุงจ๋าหนูอุตส่าห์ไม่เรียกชื่อลุงนะเนี่ย
อ่ะ อ่ะ หมดตัวแล้ว อ่ะเนี่ยหมดตัวแล้วอ่ะ เอาไปปิดปากก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปบอกใครนะว่าลูกมาแถวนี้โอเคปะ
แต่ลุงก็ เอาใส่เอาใส่เอาใส่ป๊าป๊าเป็นตำรวจอยู่ลุง
โอเคปะ ใช่เหรอ
ใช่
โอเคโอเคโอเค
หนู เพิ่งโทรหาหนูเมื่อกี้เลยบอกกูไม่ว่างกูเป็นตำรวจดูอ่ะ
โอ้โหเยี่ยมจริงๆ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวลุงโทรหาเดี๋ยวลุงโทรหา
โอเควะ
ครูมาครูมาเร็ว แม่ง เหมือนกูมาโดนปล้น ลูกไอ้บ๊อบบอกเลยว่าครูลูกไอ้บ๊อบนี่แสบทุกตัว เดี๋ยวเจออีกสองตัวนั้นแสบกว่านี้อีก เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
พีพีนะ
โอ้โห สุดจริงแสบแบบแสบสุดเลย
เขาวนมาหาเราแล้ว เขาใส่หน้ากาก
ทำไมอ่ะ
ถอดกัน
ครับฮัลโหลฮัลโหล
ว่าไงครับ
ครับผม
คิดเสอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีครับผิดคน
อันนี้
เอียงวะ
ไม่ไม่ไม่คือเมื่อกี้ที่เราจกไปอ่ะหน้ามันน่าจะไปขึ้นหรือเปล่าเราถอดเราถอดหมวกออกก่อนไง เมื่อกี้ถ้าเราใส่หน้ากากลิงเราน่าจะโดน
อ๋อ อ๋อมันจบมันขึ้นเคสนะลืมไป
มันขึ้นเคสใช่พอมันขึ้นเคสเสร็จมันขึ้นหน้าด้วยไง เมื่อกี้เราใส่หน้ากากอยู่ก็เลยไม่เห็นโอเค
<laughs>
แม่งเอ้ย แล้วแม่งเร็วด้วยนะแล้วมันเร็วด้วยนะ
อ๋อจบมันขึ้นเคส